คืนนั้นฝนตกหนัก เขาเห็นเธอยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามหน้าวัด เธอไม่ได้กางร่ม ยืนนิ่งไม่ขยับ แต่ไม่กี่นาทีต่อมา เขาเพิ่งสังเกตเห็น เธอมานั่งข้างหลังเขาบนรถเมล์ มันเป็นไปไม่ได้ที่เธอจะขึ้นรถมาเร็วขนาดนั้น สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการหลอน radio รายการวิทยุที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกลี้ลับเรื่องผีวิญญาณ และประสบการณ์เหนือจริง คืนนี้เราขอนำเสนอเรื่อง คืนนั้นฝนตกหนัก เขาเห็นเธอยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามหน้าวัด แทบช็อกเจออีกทีมานั่งใกล้ๆบนรถเมล์นี่คือเรื่องราวของท็อป พนักงานออฟฟิศธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง วันนั้นฝนตกตั้งแต่ช่วงบ่าย ฟ้าหม่นเมฆดำครึ้ม ลมแรงจนหน้าต่างห้องทำงานสั่น เขาเลิกงานประมาณ6 โมง ฝนก็ยังไม่หยุด ท็อปเลยนั่งรอในออฟฟิศให้ฝนซาก่อน เขาลงมาข้างล่างประมาณ2 ทุ่ม ฝนซาลงเล็กน้อย รถยังคงติดหนัก เขาพยายามเรียกแท็กซี่ แต่อย่างที่รู้กันว่าวันฝนตก ก็จะเรียกแท็กซี่ยากสุดๆ เขายืนโบกแท็กซี่อยู่เกือบครึ่งชั่วโมง ไม่มีคันไหนจอด บางคันก็ขับผ่านไปทั้งที่เห็นเขาโบก บางคันก็บอกว่าไม่ไป ท็อปตัดสินใจเดินลุยฝนไปที่ป้ายรถเมล์แถวแยกใกล้ๆ ตอนนั้นฝนที่เริ่มซาไปแล้ว อยู่ๆก็ตกหนักลงมาอีก ท็อปที่ตัวแห้งก็เลยเปียกไปทั้งตัว ตรงป้ายรถเมล์วันนั้นไม่มีใครเลยสักคน เขารอรถเมล์จนท้อแท้ เมื่อมองไปฝั่งตรงข้าม แต่แล้วก็สะดุดตากับผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ยืนตากฝนอยู่หน้าวัดฝั่งตรงข้ามถนน ช่างแปลกแท้ๆ เธอไม่ยักขยับตัวไปหลบฝน ทั้งๆที่มีที่พอหลบได้ ท็อปรอรถเมล์อยู่นานมาก สายที่ต้องขึ้นก็ไม่มาเสียที ก็เลยเปลี่ยนใจ ขึ้นรถเมล์สายอื่นเพื่อจะไปต่อรถแท็กซี่กลางทาง บนรถเมล์ก็มีคนไม่กี่คน เบาะส่วนใหญ่ก็โล่ง ท็อปนั่งเบาะเดี่ยวใกล้หน้าต่าง เมื่อรถวิ่งออกไปได้สักพัก ท็อปก็เหลือบไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งเยื้องๆกับเขา ผมยาวเปียกปอนตัวเล็กๆ ก้มหน้าพิงกระจก ตอนแรกเขายังไม่เอะใจ คิดว่าเป็นผู้โดยสารทั่วไป แต่พอนั่งไปเรื่อยๆ ท็อปก็เริ่มจำได้ว่า เธอคือคนที่ยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามถนนที่เขาเห็นตอนอยู่ที่ป้ายรถเมล์ เขาจำได้แน่นอน ว่าก่อนขึ้นรถยังเห็นเธอยืนตากฝนอยู่อีกฝั่งถนนหน้าวัด ชุดเธอขาวซีด ยืนก้มหน้าเปียกฝนอยู่ตรงนั้น แต่ไม่มีจังหวะไหนเลยที่เขาเห็นเธอเดินข้ามถนนมาฝั่งนี้ และตอนที่ท็อปขึ้นรถคันนี้ ก็ไม่มีใครขึ้นมาพร้อมกับเขาเลยทั้งประตูหน้าและหลัง เธอมาอยู่บนรถได้ยังไง ท็อปแอบหันไปมองให้ชัดขึ้นอีกครั้ง เธอยังนั่งอยู่ท่าเดิมไม่ขยับไม่หันมา เหมือนไม่รับรู้สิ่งรอบตัว ตอนนั้นเขาเริ่มรู้สึกหลอนๆพอถึงจุดลงกลางทางที่จะต่อรถกลับบ้านได้ ท็อปรีบลงมาทันทีไม่แม้แต่จะหันกลับไปมองเธอในรถ ที่ป้ายรถเมล์นั้นค่อนข้างมืด ไม่มีคนยืนอยู่เลย แต่พอเขาลงไปยืนอยู่ตรงป้ายรถ ท็อปถึงกับเข่าอ่อน เมื่อหันไป เห็นผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ตรงป้ายรถเมล์เช่นกัน เขาแทบก้าวขาไม่ออก ใช่คนเดียวกันไหมวะไม่ใช่หรอกไม่ใช่ เขานึกปลอบใจตัวเองแต่ตอนนี้ขนหัวลุกไปทั้งตัวแล้ว เขาพยายามโบกแท็กซี่ แต่ก็ไม่มีคันไหนจอดเลยราวกับไม่มีใครเห็นเขา แต่ในที่สุด ก็มีแท็กซี่คันหนึ่งมาจอด ท็อปขึ้นรถมาได้ก็รู้สึกโล่งใจอย่างมาก เขาถึงกับเล่าเรื่องผู้หญิงคนนี้ให้ลุงขับแท็กซี่ฟัง โอ้ยตอนแรกผมนึกว่าผีนะลุงแต่คิดไปคิดมาอาจไม่ใช่ก็ได้นี่ผมขึ้นรถลุงมาได้นี่ โอ้ยบอกเลยผมดีใจสุดๆเลยแหละ ท็อปหัวเราะขำๆแต่บรรยากาศในรถกลับเงียบสงบ ลุงขับแท็กซี่มีสีหน้าเคร่งเครียดอย่างมากไม่พูดโต้ตอบอะไรท็อปสักคำ ลุงขับแท็กซี่เหลือบมองที่กระจกหลัง เหมือนอยากพูดอะไรแต่ก็ไม่พูด ท็อปรู้สึกถึงความผิดปกติ บรรยากาศภายในรถหนาวเย็นมากจนท็อปตัวสั่น ก็คิดไปเองว่าอาจเป็นเพราะข้างนอกฝนตกด้วยละมั้ง เดี๋ยวเลี้ยวซอยข้างหน้าแล้วจอดหน้าคอนโดเลยนะครับ พอถึงที่หมาย ท็อปก็ส่งค่าโดยสารให้ลุง แต่ สิ่งที่ลุงพูดกับเขา ทำให้ท็อปเย็นวาบไปทั้งตัว คุณรู้ไหม มีผู้หญิงเกาะแขนคุณแล้วขึ้นรถมาด้วยตอนคุณขึ้นรถผมนะ พอคุณเล่านี่ผมกลัวยิ่งกว่าคุณหลายเท่า กลัวจนปากแข็ง โอ้ยอ้าปากพูดอะไรไม่ออกเลยขาแข็งแทบจะเหยียบคันเร่งไม่ไหว กลัวจนไม่กล้าขยับตัวด้วย ผมสวดมนต์ในใจตลอดทาง โชคดีมาก ที่มาถึงตรงหน้าวัดนะเธอก็หายไป คืนนั้นท็อปกลับถึงห้องด้วยความกลัวใจเต้นแรงมาก เขาถอดเสื้อผ้าที่เปียกแขวนไว้กับเก้าอี้ ฉับพลันเขาก็แทบช็อกเมื่อเห็นรอยนิ้วมือที่เปื้อนโคลนบนแขนเสื้อของตัวเอง คิดถึงคำพูดลุงแท็กซี่ขึ้นมาทันทีที่บอกว่ามีผู้หญิงเกาะแขนเขา คืนนั้นเขานอนหนาวสั่นแทบไม่ต้องเปิดแอร์และก็สวดมนต์ตลอดทั้งคืนทั้งที่ปกติท่องนะโมยังไม่อยากจะท่อง นับเป็นคืนฝนตก ที่หลอนที่สุดในชีวิตของเขา ทุกวันนี้เขายังคิดว่าอาจจะคิดไปเองก็ได้ส่วนลุงขับแท็กซี่ก็อาจฟังเขาเล่ามากเลยตาฝาดไปด้วยอีกคน ก็ต้องเรียกว่าบรรยากาศมันได้นะคะ จังหวะได้พอดิบพอดี ผีก็จะมาปรากฏแบบลับๆ ให้เราหลอนจนลืมไม่ลงกันเลยทีเดียว คืนนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ถ้าชอบเรื่องเล่าแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดตอนต่อไปจากหลอน radio ขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังรายการของเรา และก่อนนอนคืนนี้ อย่าลืมมองรอบห้องให้ดี เพราะบางทีคุณอาจไม่ได้อยู่คนเดียว สวัสดีค่ะ ชาวหลอน